สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรและติดตามความก้าวหน้าศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ ตำบลหมอจำแปอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ในการนี้ทรงกราบสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณศาลมหาราชศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2523 ในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่ยั่งยืน ให้ราษฎรในหมู่บ้านเป้าหมายในพื้นที่สูงทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เมืองหนาว ตลอดจนเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรแก่ราษฎรใกล้เคียง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปัจจุบันกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆสนองพระราชดำริในการพัฒนาการเกษตร ควบคู่กับเทคโนโลยีการผลิตที่สอดคล้องกับศักยภาพของชุมชนและทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงส่งเสริมอาชีพให้พึ่งพาตนเอง ในการนี้ทรงปลูกต้นมหาพรหมราชินีหรือต้นหมอกต่างใบพันไม้ประจำถิ่นแม่ฮ่องสอน และทรงปล่อยไก่ฟ้าหลังขาว ไก่ป่าตุ้มหูแดงและนกยูงไทย เพื่อกลับคืนสู่ธรรมชาติจากนั้นทอดพระเนตรงานของกรมชลประทานที่จัดทำกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กสนองพระราชดำริ ภายใต้โครงการเครื่องสูบน้ำพลังไฮดรอลิกแดมหรือตะบันน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังน้ำขนาดเล็ก สูบน้ำจากพื้นที่ต่ำไปพื้นที่สูงได้ 10-15 เท่าของการส่งน้ำไปในพื้นที่ โดยขยายผลไปตามโรงเรียนและหมู่บ้านในพื้นที่ มีการส่งเสริมการเลี้ยงปลากดหลวงที่รสชาติดีและราคาสูงกรมส่งเสริมการเกษตรอนุรักษ์ฟื้นฟูรวบรวมกล้วยไม้ท้องถิ่นและเฟิร์น ตลอดจนขยายผลตามแนวพระราชดำรินำกล้วยไม้คืนสู่ป่าธรรมชาติ โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ต้นน้ำอย่างยั่งยืน จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของสถานีวิจัยทดสอบพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน ที่สนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการส่งเสริมให้ราษฎรเลี้ยงแกะโดยนำแกะพันธุ์บอนและพันธุ์คอลิเดลจากออสเตรเลียมาให้เกษตรกรเลี้ยง เพื่อนำขนมาผลิตผ้าห่ม ผ้าคลุมไหล่และกระเป๋า จำหน่ายนักท่องเที่ยวและส่งยังศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ โดยมีสมาชิกกลุ่มศิลปาชีพต่างๆกว่า 2,000 คน รายได้เฉลี่ยคนละ 15,000 บาทต่อครอบครัวต่อปี โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาตรวจรักษาราษฎรพร้อมมีพระปฏิสันถารกับราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าปางตองผู้แทนนักเรียนรวมทั้งพระราชทานพันไม้ผลและผ้าห่มกันหนาวแก่ผู้แทนชาวบ้าน ในตอนบ่ายประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนล่องแพวิทยาบ้านศพโขงอำเภอศพเมยซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเข้าในโครงการพระราชดำริเมื่อปี 2554 พร้อมพระราชทานอาคารเรียนขนาด 4 ห้องเรียน 1 หลัง โอกาสนี้ทรงเปิดป้ายอาคารเรียนพระราชทาน 4 สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนอาคารเรียนในปี 2556 นี้พระราชทานหอพักนักเรียนบ้านไกลหนังสือพระราชทานห้องสมุดและข้าวสารหอมอินทรีย์แก่โรงเรียนพันไม้ผลและผ้าห่มกันหนาวแก่นักเรียนและราษฎรโรงเรียนล่องแพวิทยาตั้งเมื่อปี 2527 ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี 2547 บ้านพักครูอาคารเรียนโรงเรียนเกษตรถูกน้ำพัดไปทั้งหลังจึงย้ายมาตั้งบริเวณเชิงเขาท้ายหมู่บ้านมีครูชาวบ้านและหน่วยทหารพรานที่ 36 แม่เสรียงช่วยกันฟื้นฟูเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนชาวไทยภูเขารวม 502 คนสร้างโอกาสให้เด็กได้เข้าถึงบริการต่างๆพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตจัดบริการที่พักอาหาร3มื้อและเครื่องใช้จำเป็นแก่นักเรียนบ้านไกลนอกจากนี้ส่งเสริมด้านคอมพิวเตอร์ช่วยการผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊กเสริมบทเรียนมีสหกรณ์นักเรียนและสหกรณ์การเกษตรรับซื้อผลผลิตจากนักเรียนและเน้นเสริมทักษะการใช้ภาษาไทยฝึกพูดและอ่านรวมทั้งส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโอกาสนี้ส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจนอยู่ในพื้นที่ที่มีการคมนาคมลำบากไม่สามารถเข้าออกได้ในฤดูฝน เวลา 16:57 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสังวานวิทยาตำบลแม่หออำเภอแม่เสรียงทรงเปิดหอประชุมศรีสังวานสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนและให้บริการชุมชนโรงเรียนสังวานวิทยาตั้งในปี 2511 ตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารทรงเปิดโรงเรียนและพระราชทานนามว่าสังวานวิทยาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงสกอกะเหรี่ยงสโปเผ่ามงและละวะโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ปัจจุบันได้จัดตั้งห้องเรียนเคลื่อนที่ให้บริการการศึกษาแก่ประชากรห่างไกล พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนที่มีการน้อมนำแนวพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติให้สำเร็จเป็นรูปธรรมจนได้รับรางวัลต่างๆ จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกตรวจรักษาประชาชนพร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง วันนี้เวลา 9:47 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ในการวางยาสลบสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมของโรงพยาบาลโดยทรงวางยาสลบสุนัขชื่อหมาเน่าเพศผู้อายุ 10 เดือนเข้ารับการผ่าตัดแก้ไขแกนเหล็กยึดกระดูกเคลื่อนเนื่องจากสุนัขมีขนาดตัวใหญ่และมีการเคลื่อนไหวขาข้างที่ผ่าตัดมากส่งผลให้แกนเหล็กที่ยึดหลุดสัตวแพทย์จึงผ่าตัดแก้ไขโดยใส่วัสดุยึดตรึงกระดูกที่มีความเหมาะสมแทนที่ ในการนี้ทรงฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบร่วมกับการฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลังเพื่อลดความเจ็บปวดจากการผ่าตัด วันนี้เวลา 18:16 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรเนื่องในงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชพุทธศักราช 2556 โดยรัฐบาลและมูลนิธิ 5 ธันวามหาราชเป็นหลักในการจัดงานได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกสาขาอาชีพเพื่อแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงส่งพระราชสารมาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 พระราชสารมีใจความว่าหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษาของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีที่ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรและประเทศไทยตลอดจนประชาชนทั้งสองประเทศแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในปีที่ผ่านมา หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลแด่ฝ่าพระบาทและพระราชินีให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานและทรงพระเกษมสำราญและขอส่งความสุขสวัสดีมายังประชาชนชาวไทยทั้งปวง รวมถึงนายบารักโอบามาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาส่งสารถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมสารมีใจความว่าทั้งสองประเทศเสริมสร้างความร่วมมือต่อเนื่องทั้งทางด้านความมั่นคงการค้าการลงทุนการพัฒนามนุษย์ ข้าพระพุทธเจ้าเชื่อว่าอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยจะสดใส ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญยิ่งยืนนานและขออวยพรให้ประชาชนชาวไทยประสบแต่สิ่งดีงามในวันพิเศษเช่นนี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ